เอาละครับผมก็สวัสดีเมื่อทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาลุยกับ mission Giant Form นะครับผมเนาะก็เป็นไอ้พวก เรียกว่าอะไร ไอ้พวกขยายร่างทั้งหลายนะครับแล้วก็มี mission สุดตึงนั่นคือจัดตัวแคท Giant Form นะครับไปลุยกับมันนั่นเองนะครับผมต้องบอกว่าแค่ธรรมดาตูยังจะไม่รอดเลยนะครับ <laughs> คือแบบเฮ้ยธรรมดานี่กูยังจะไม่รอดเลยนะผมขอเอาบีต้าไป2ตัวเลยดีป่ะผมกำลังรู้สึกว่า มันจะต้องใช้ป่าเบหรือเปล่าเพราะป่าเบก็เป็นถ้าผมจำไม่ผิดป่าเบมัน lead อะไรวะ มันไม่ใช่ lead ไอ้นี่ดีกว่าเพื่อนไม่ได้ครับต้องเอาไปในส่วนของคุณลุงปิกโกโลผมลืมไปเกือบพลาดแล้วไง อ่ะไปก็ประมาณนี้ไปลุยกันเลย ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะครับเจอกับโกคู มี3ร่างนะหรือเปล่าวะแต่ไม่ผิดนะมันแปลงร่างได้ด้วยแน่นอนครับโอ้โห เฮ้ยมันทำไม่กันเลยเลยเหรอ โอ้โหเดี๋ยวมาถึงเลือดกูก็แบบ มันจะตายให้ได้กันเพื่อนอะไรครับนี่ มาถึงผมตายเลยปะ <laughs> ลองดู มาถึงตายเลยปะเนี่ย โอ้โห กูแตกเลยปะเนี่ยเหี้ยตายเลยครับ โคตรแรง แรงเวอร์ โอเคครับมาอีกรอบนึงเฮ้ยอะไรกันนี่โอ้ย ทำไมมันตึงยังไง เฮ้ยมันตึงเลยเปล่าเอาโกคู ไปเลยรักกันโอ้โหตึงเกิน โกคูบอกกูมาถึงกูซัดเลย กูแปลงร่างลิงยักษ์เลยครับ โอ้โหมันตึงจัด ตึงเปี้ยเลยนะเพื่อน โอ้โห คือเดี๋ยวนี้ด่านมัน คือลุงบานแม่งเหมือนสิ้นคิดแล้วอะตอนนี้ <laughs> คือแบบ จะด่าอะไรกูขอ damage แรงไว้ก่อน แบบทีเดียวตายอะประมาณนั้นแล้วครับตอนนี้ อะไรไม่รู้ขอ damage แรงๆไว้ก่อน เฮ้ยโอ้โหเบิ้ลแหมนึกว่าเบิ้ล โอเคครับ ประเด็นคือแล้วใครมันจะแทงใหม่วะ <laughs> โกคูอีกก่อนไปโกคู ฝากด้วยนะโกคู หรือแล้วกด item ไปเลยวะดูมันบอสมันก็ไม่ถึงนะ แล้วกด item แบบไปเลยดีกว่าแล้วแบบไปวัดเลยดีกว่าดีปะ เฮ้ยได้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหกูจะตายให้ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวผมไม่กด item แล้ววัดไปเลยเว้ย มีไอเดียแล้ว สาวๆนี่แหละ เอาแล้วกด item skill เวรกรรมให้กู ไปเลยละกัน ไปเยี่ยงไปรอดไหมเนี่ย มาดูครับรอดไหม สาวๆ เฮ้ยรอดว่ะรอดหรือเปล่ามาดูครับโกคู21 ล้าน โกคูจะไปเกมได้ไหมเนี่ย โอ้โหตายเลย โกคูยิงแรงมาก มาเอา เบบี้มาว่ะ item ยังอยู่ไหมเนี่ยผลของ item เนี่ย ไปดิ ไปดิ ลิงเจอลิงโอ้ทำไมลิงผมยิงเบาจังวะ ทำไมลิงกูลิงยิงเบาจังอะ นี่ลิงกูเก๋ปะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ ตีไม่เข้าเลยครับ ลิงเจอลิงศึกลิงปะทะลิง โอ้รอดตัวรอดให้ได้เหรอ ศึกลิงปะทะลิง เฮ้ยถือว่าแปลงร่างได้จังหวะพอดีเลยนะ มาดิถือว่าแปลงร่างได้จังหวะพอดีเลยครับ เบบี้ดีนะเอาติดทีมมา มาครับผมไปครับถ้าไม่ตายเท่นะออมจริง เปิดไม่ออกไอตัวสีแดงอ่ะ <laughs> จะทำ full team GT Boss ซะหน่อยอะ ดวงไม่มีครับผมมา โอเคมันกลับเป็นไอ้โกคูเด็กน้อยแล้วครับผมแต่ประเด็นคือไอ้โกคูเด็กน้อยเนี่ยมันก็ตีแรงนะครับมันก็ยังคง โหดเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นผมจะกดไอเทมแบบไม่รู้สึกเสียดายเลยครับ ผมต้องซัดแล้วเพื่อน คือผมต้องซัดแล้วครับ คุณลุงปิกโกโลช่วยด้วยละกัน นะครับ ศรัทธาในคุณลุงปิกโกโลแล้วก็เบบี้ของเราครับไปครับเบบี้ ไปปิกโกโลตัวนี้มันลด ดีอาร์ attack defense ได้นะครับ ไปยังอีกทีอ้าว stun มันได้ไหมคุณลุงปิกโกโลคุณลุงปิกโกโล stun ได้ไหมจำไม่ได้ว่ะ ได้แต่ลด attack and defense ครับ เอาละเบบี้11 ล้านครับ เบบี้ยังไงโอ้เบบี้แรงมาก เบบี้ สบาย โอ้ไม่เข้าเว้ยโอเค บอกเลยของจริง เอากูแปลงร่างทำไมเนี่ย เรียบร้อยเอาแล้วโยนเกมแล้ว เอาเข้าไปดิเอาไปดิ โยนเกมของจริง โคตรเบาเลย ผมก็รู้มันทำอะไรได้มึงยิงเบาจังลูก ยิงเบาจังลูก ECA โดยด่วนเลยนะ <laughs> นี่ เฮ้ยแต่ก็ติดขี้อยู่นะทำไปเล่นไปนะ ติดขี้อยู่นะ ก็ถือเอาเรื่องอยู่เนี่ยโกคูมันกากครับตัวนี้ พลังความรักมาอีกแล้วพลังความรัก พลังแห่งความรักชนะทุกสิ่ง ไปเลยละกัน มาดิ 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 อ้าวเฮ้ยไม่ติดขี้หรอ ต้องมีเงื่อนไขแน่เลยผมไม่ได้อ่านมาด้วยตัวเนี้ย ถ้าอ่านมาจะแปลงร่างหรือ <laughs> ตัววันนี้ ไปไปกลับไป น้องเอ้ย น้องเอ้ยแย่แล้ว ป่าเบ ฝากป่าเบด้วยละกัน ฮิวเลือดดีกว่า โอเค นี่แล้วแบบนี้ครับแล้วโกคูแท้ง ศรัทธาในโกคูครับ ไป เบจิต้า เบจิต้ายิงแรงมาก โอ้โหเบจิต้าเตะโอ้โหบิ๊กฮิว เบิ้ลไหม มีเบิ้ลมีอะไรเขาไหม โกคูฝากด้วย โอ้ เรียบร้อยครับ โกคูแบกครับผม เรียบร้อยครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมด่านแรกเหมือนจะยากแต่ก็ไม่ยากอย่างที่คิดครับคือ เพราะคุณลุงปิกโกโลผมแม่งกากแน่เลยนะครับก็ใครมีตัว damage แต่ ความยากไม่ได้อยู่ที่ตัวเท่าไหร่หรอกความยากคือเราจะมีทีม ไหม นั่นแหละเพราะว่าทีม Giant Form นี่ก็ต้องพูดตามตรงนะครับเพื่อนว่าโอ้โห บาดซบเหลือเกินผมใช้คำว่าบาดซบเหลือเกินนะครับเพราะว่าตัวละครเราคือความยากของไอ้ด่านนี้คือตัวละครเรามันจะไม่มีเว้ย มันเลยเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่า ตึงนิดนึงนะครับผมตึงนิดนึง ก็เรียบร้อยครับ ที่เหลือก็ว่ากันอีกทีเนาะว่ายังไง โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหเสริมภาษาญี่ปุ่นอีกอ่านไม่ออก โอเคเอาว่าประมาณนี้แล้วกันเนี่ยผมชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม